เหลืองมากเลย นะไอไม่ใช่นาคนวล อันนี้นวลนะพี่น้องกับนาคนวล <laughs> นวลเหมือนจะอ้วนขึ้น เหมือนจะอ้วนขึ้นเลยอันนี้จะผอมกว่านาค เป็นพี่น้องกันแต่ผอมกว่าไม่ค่อยได้กินข้าวไอ้นาคกินเยอะ แต่มันตัวมันขาวไอ้ ขนขาวดีอ่ะ มันคือจังเลย นี่ขนขาวดี โอ้เกาหมัดไปไปไปเกาหมัดกระเด็นใส่ขาวดี สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้อยู่ที่ สวนนะคะสวน อีกสวนหนึ่งนะคะสวนบ้านเฮานะคะบ้านเฮา ไม่ใช่บ้านแม่นะบ้านเฮา สวนเรานะ ไป โยโย่วู้สนุกจังเลย <laughs> ได้ยินเสียงเพลงอ่ะ <laughs> ฮะ ขี่มาจากไอ้ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวจะพามาตัดกล้วยนะคะ โอ้ มะม่วงออกแล้วนะคะมะม่วงมาจาก เขียวใหญ่ เขียวเสวย เขียวใหญ่เลย นี่มะม่วงนะคะออกแล้วเราได้กินแน่นอน เขียวเสวยไปเก็บ มะม่วงเหลืองเอ้ยไม่ใช่ กล้วยเหลืองเตริงนะคะก็ไม่ต้องบ่มไงสุกแบบธรรมชาติ อันนี้เดี๋ยวพามาดูมะละกอท่านเพื่อน นี่มะละกอ มะละกอราคาแพงนะช่วงนี้นี่เรามีของแพงในบ้านด้วยเนี่ย ลูกละ25 บาทฮะ ไม่ต้องซื้อค่ะราคาแพงนะ เดี๋ยวมาเก็บมะกรูดไปตากแห้งเอาไป ต่างแดนนะคะ อันนี้เป็นมะเขือนะคะมะเขือ มะเขือ ก็เดี๋ยว <laughs> อันนี้ส้มโอส้มโอเยอะเพราะว่าปลูกขายด้วยเนาะ ส้มโอน่ะ ปลูกแล้วพอมีลูกมันก็ขายได้ไง20 บาท30 บาทก็ขายไป คุณยายเขานะโอ้นี่ไอ้นี่เป็นตำลึงนะเพื่อนตำลึง เดี๋ยวเราเอาตำลึงเนี่ย มันเป็นตำลึงแบบนั้นอะ นี่เพื่อนตำลึงหรือว่ามันเป็นแบบเดียววะเราก็ ไม่รู้อะนี่ เอาเม็ดไปปลูก เด็ดเอาเม็ดไปปลูกเมืองนอกแอบเอาไปนะ เดี๋ยวไปตากก่อนไปแบบว่าใส่กระชอนแล้วร่อนร่อนร่อนเอากากออกแล้ว ก็ตากไว้พอดีแหละ นี่นะ ตำลึง ก็ตรงนี้ก่อนค่ะเพื่อน น้องส้มโอต้นเตี้ยมากเลยแต่ว่าออกลูกอ่ะ ต้นค่ะเพื่อนกล้วยต้นนั้นแหละต้นเดิมอ่ะพันธุ์ พระราชทานนะคะพันธุ์แต่ลูกเขาจะเล็กนะ ก็ลูกจะเล็กกว่า เมื่อวานโอ้โหเมื่อวานกิน2ลูกลูกกล้วยน้ำว้าแบบลูกอวบๆอ่ะไม่รู้แม่เอามาจากไหนเรากินหมดเลย ตอนแรกกิน1ลูกหวานอร่อยมากเลย กินลูกที่2อีก จริงๆกล้วยน้ำว้าเนี่ย แล้วแต่คนชอบนะ ชอบกินกล้วยน้ำว้า นะ มันหวานดีอ่ะ นี่เหลืองมากเลยมนนกกินอีกต่างหากเดี๋ยวให้ดู ค่ะเพื่อนโอ้โห เดี๋ยวกินให้ดูสดๆเลยดีไหมแต่ว่าเพิ่งกินข้าวมา นี่เดี๋ยวเรากินให้ดูสดๆเลยหักก่อน ลึงเตริงลึงเตริงแปลว่าเหลืองอ่อยนะภาษาเขมรนะคะ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวเรา อ้าว เหลืองมากเลย นี่ไงโอเคเดี๋ยว กินให้ดูค่ะ โอ้ยนี่เห็นไหมหักแบบไอ้นี่เลยอ่ะ นี่เพื่อน โอ้ นี่เดี๋ยวชิมให้ดูเลยชิมให้ดูเลย ปอกเปลือกก่อน เดี๋ยว ตั้งกล้องแป๊บ อ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องไม่ได้เดี๋ยวกินแบบนี้เลย ต้องรอให้เป็นคือชอบกินแบบที่มันเป็นแบบ ยังไงอะดำๆเริ่มดำๆแล้วนะ มันจะหวาน แต่อันนี้ก็เป็นการสุกแบบธรรมชาติก็จะมีหวานแต่เปรี้ยวนิดหน่อยนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปเอามีดมาตัดนะอันนี้ อ่ะกิน2ลูกแล้วกันนะ2ลูกลูกเขาจะไม่ใหญ่มากเห็นไหมเพื่อน แต่ปกติแม่เขาจะตัดแล้วก็เอาขายนะ คราวที่แล้วไม่ได้กินได้กินนิดเดียว ก็นั่นแหละตัดขายตัดอะไรไปเรื่อยเนี่ยแหละค่ะ ปลูกไว้แบบนี้นะพอได้ค่ากับข้าวนะอีกลูกหนึ่ง <laughs> กินข้าวมาแล้ว เดี๋ยวจะไปเอามีดมาตัด เอาหน่อไปปลูกแบบขยายเพิ่มก็ดีเนาะเป็นแบบข้างๆเป็นแถวหนึ่งไปเลย มาแล้วเว้ย ยายถือมีดมาละ นี่ค่ะเพื่อนเดี๋ยวเราจะ ตัดและอันมีนกกินด้วย เดี๋ยวเราจะ โชว์ฝีมือนะคะ
ดึงมานี่
ดึงมานี้ อย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราไง
ตัดเอา
แล้วมันก็ ดึงแขน
ตัดท้อง
อ๋อตัดต้นก่อน นี่ต้องตัดต้นก่อนเพื่อน ตัดตรงนี้เลยมันจะหนักเนาะ โอ้เราต้องเสียต้นกล้วยต้นนี้เดี๋ยวเราไปทำกระทง ทำไม
ตัดมาก่อนแล้วมันจะหลุด
นี่ต้นไหน
มันจะล้มมันจะหัก
นี่
ดึงมา
นี่ โอ้
มันเดา
ลองถ่ายก่อน
แล้วโค้มแหละจับจับ
อันนี้ของจริง นี่ได้แล้วเพื่อนๆนี่ได้แล้ว มันหนัก อันนี้ทิ้งนี่ ไม่เสียดายอ่ะ อย่างนี้หรือไง เลาะเลยไหม มดดำ นี่ นี่ค่ะเพื่อน เดี๋ยวเนี่ยเอาถุงมาใส่ เราชาวนาอยู่กับควาย
โอ๊ย เจ็บ
อันลูกนี้อันเครือนี้ยังไม่สุกดีเอ้ยยังไม่แก่ นี้ก็มีค่ะเพื่อน นี่อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วนะ นี่เริ่มแก่แล้ว แต่ว่ามันไม่ค่อยอวบเท่าไหร่ ตรงนี้มันยังเด็กๆอยู่ นี่ค่ะเพื่อน หนึ่งเครือเล็ก อันนี้ มะยงชิด มะยงชิดออกลูกแล้วแต่ว่าดอกร่วงเยอะเลย นี่มะยงชิดเดี๋ยวให้ดูมะยงชิดนี่ มะยงชิดมายิดโชว์เหมือนมะม่วงไหม ออกลูกแล้วเพื่อนนี่ไหม เตี้ยนะเพื่อน ยายบอกหมากเตี้ยคืออะไร หมากที่มันไม่สูงสามารถเก็บได้แน่ นี่นะคะ ก็คนเฒ่าคนแก่เอาไป กินหรือเอาไปอะไรนะ ทำแบบพานเนาะแบบสมัยโบราณนี่ หาซื้อยากก็มาซื้อที่นี่เลยนะ นี่ค่ะไปอะไรของใครไม่รู้ ดูอันนี้ ขนุนเน่านี่ที่เรามาดูรอบที่แล้วนะ เน่าอันนี้เน่านี่ใหญ่ นี่เน่านี่ โอ้ พลาดเลยแล้วอันนี้ล่ะ อันนี้สุกยัง เก็บดีกว่า ยัง พอมาอีกทีก็งอม แล้วอันนี้ข้างบนสวยมากเลยแต่ว่าใครจะปีนเก็บ <laughs> ต้นอันนี้มะม่วงแรดฮะ อันนี้ก็ออกลูกแล้วนี่ออกลูกแล้ว ออกลูกเล็กๆอันนู้นมะม่วงอะไรไม่รู้ ยายเขาจำไม่ได้นะเขา เนี่ยแต่ไม่ใช่มะม่วงแรดหรอกแต่ต้นโตเหมือนกันนะมาคราวที่แล้วยังไม่โตขนาดนี้เลย นี่มะม่วงค่ะ น่าส่งไปขายญี่ปุ่นเนาะ แต่ว่า ไม่รู้เขาส่งกันยังไงนะ ต้องไปศึกษานะคะ ว่าเห็นคนเวียดนามเวียดนามอะไรส่งไปขายกัน นะ ส่งไปขาย ญี่ปุ่นค่ะ นี่นะถ้ามีเยอะ <laughs> ถ้ารู้วิธีนะ ไป อันนี้ค่ะ มะม่วงญี่ปุ่นก็โลละเขียวเสวยโลละ 3,000 เยนนะ นี่ค่ะโอ้โหม่วงอะไรไม่รู้นี่ ออกลูกแล้ว ลูกใหญ่ด้วย ลูกประมาณใหญ่ๆหน่อยเรากินลูกเล็กได้นะ จิ้มแบบ ปลาร้าอะไรเงี้ย จิ้มแบบอะไรแบบแซ่บๆอ่ะน้ำจิ้มแซ่บๆบานๆอ่ะได้นะทางนี้ก็เพียบเลย ดกซะด้วย นี่ค่ะ อันนี้ก็มะม่วงนะ นี่ค่ะตำลึงบ้านเราหากินง่ายเนาะ โอเคค่ะเพื่อนคลิปนี้พามาตัดกล้วยสุกงอมนะเดี๋ยวพอมะม่วงโตๆเดี๋ยวผลไม้อะไรสุกต่อไปเราจะพามาเก็บต่อ คลิปนี้บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ